อันนี้คือร้าน มิถุนานะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสด สุดยอดมากรสชาติร้านนี้ คนเยอะทุกวันนะคะเป็นร้านเล็กๆแต่ว่ารสชาติสุดยอดเดี๋ยวเราดูเมนู นี่ค่ะ เวลาเปิดปิดคือเก้าโมงถึงสี่โมงครึ่งนะคะหยุดทุกวันพุธ นี่ชามละสี่สิบบาทเองค่ะ คอมโบเครื่องก็คือใส่ เครื่องแบบคอมโบไปเลยก็แค่ห้าสิบห้าบาท นี่ค่ะ ต้มยำมะนาวมี ลูกชิ้นด้วยนะคะลูกชิ้นปิ้ง เกี๊ยวทอดเกี๊ยวเกี๊ยวฟรีนะคะบริการตัวเอง นี่เป็นเมนูแนะนำมีเล้งด้วยนะคะเล้งแซ่บ กับลูกชิ้นปิ้ง ค่ะตามนี้เลย อันนี้เป็นจุดบริการเกี๊ยวนะคะ ตักได้เลย ลูกชิ้นก็จะปิ้งกันตรงนี้เลยลูกชิ้นหมู แม่ค้าคนสวยค่ะ ลูกชิ้นก็จะเริ่มปิ้งตรงนี้แล้วนะคะ เรามารอดูหน้าตาของอาหารกันค่ะ ได้แล้วสำหรับลูกชิ้นปิ้งนะคะ ชุดหนึ่งก็มีห้าไม้ห้าสิบบาท น่าทานมากๆเลยดูสิ นี่ ไงคะ น้ำจิ้มก็เลิศนะ มาแล้วนะคะอันนี้เป็น บะหมี่ต้มยำ นี่ค่ะ ชามเดียว พอดีอิ่มนะคะถ้าไม่อิ่มก็สั่งเพิ่มไปโลด อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเครื่องในของเขา ตับ ไส้เน้นๆ
จะกินยังลำบากเลย หิววะเนี่ย
เด้งดึงดึงนุ่มนิ่มมาก นี่เป็นหมูค่ะ มาเด้งๆเลย ไหนมาอีกชามหนึ่งก็มาแล้ว อันนี้เป็น เส้นหมี่ต้มยำของคุณพ่อ คุณพ่อขอเคลียร์หน่อยนะ นี่ อันนี้เป็นเส้นหมี่ โอ้ เอาเลยค่ะ นี่เป็นเกี๊ยวฟรีนะคะ ที่เราบอกที่เขาคอยให้บริการอยู่กรอบๆเลย ชามนู้นเป็นอะไรคะ อันนี้คือบะหมี่ต้มยำเหมือนกัน เดี๋ยวให้คุณเบิร์ตโชว์ รสชาติหน่อย นี่ค่ะคุณเบิร์ตนะคะ จะมาโชว์รสชาติว่า เป็นยังไง สามารถ ทานได้เลยไม่ต้องปรุงเลยนะคะ รสชาติเขาเข้มข้นอยู่แล้ว
แนะนำกินก่อนค่อยปรุง
นี่โอ้โหดูตับอ่ะเฮ้ย
คำนี้
เบิ้ลนะคะ ไม่พอสั่งแห้งมาจะบอกว่าแห้งนี่ก็ recommend มากเลยนะ เพราะว่าเขามีมะนาวให้ด้วย ไหนโชว์หน่อยสิคะ รสชาติเขาเป็นไงคะ ชิมดูสิ เป็นไงคะ โอ้โหเอาหัวมุดขนาดนี้จะเห็นไหมเนี่ย เขินเหรอ เป็นไง โอ้โห คำใหญ่เลย <laughs> มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงคะ อาการ ไม่ได้ปรุงเลยนะคะ นี่คือแบบรสชาติเขาแบบ แซ่บนัวมากเลย ไปแล้วลุยกันเลย โชว์ผลงานค่ะ เรียบร้อยค่ะ <laughs> มื้อนี้อิ่มมาก ถ้าเพื่อนๆผ่านมาแถวบางใหญ่นะคะ ตรงข้ามกับตลาด ตลาดต้นไม้ซอยวัดพระเงินนะคะ มาเลยค่ะ ร้านนี้ค่ะ มิถุนาก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดค่ะ